สวัสดีครับสองรถสวยรถขุดนำเข้าราคาถูกๆราคาเบาๆ มีให้ลูกค้ามาให้เลือกซื้อกันอีกแล้วครับวันนี้นำเสนอรถขุดแบรนด์ XCMG XE60 เป็นรถขุดขนาดไซส์ 60 หรือว่า 6 ตันนั่นเองถ้าเทียบเท่าก็จะเป็นโกเบ 60 โคมัสุ 60 คันนี้นะครับเหมาะมากๆนะครับกับการใช้งานที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นงานสวนงานไร่งานไซต์งานก่อสร้างซึ่งลูกค้าซื้อไปก็สามารถใช้งานได้ หลากหลายเลยทีเดียว คันนี้ออปชั่นถือว่าค่อนข้างครบมากๆมาในรูปแบบตู้เก๋งบูมตรงแทร็กเหล็กใบมีดบุ้งกี๋ สวยๆเดิมๆทุกจุดจากนอกไม่เคยใช้งานในประเทศไทยบุ้งกี๋สวยเดิมนะครับไม่มีฉีกขาดใดๆฟันมาในรูปแบบ5ซี่สามารถขุดดินได้เยอะ จุดินได้เยอะและตักขึ้น6ล้อได้แบบสบายๆมีตะขอเกี่ยวยกของด้านหลังมาให้เรียบร้อย บูมอาร์มตัวนี้สีเดิมทุกจุดแล้วก็ มีโลโก้คำว่า XCMG เป็นโลโก้ เดิมๆของเขาจากโรงงานตัดด้วยกระบอกนะครับสีโดดเด่นเลย ตู้เก๋งสภาพสวยเดิมนะครับกระจกสวยๆเดิมๆภายในกว้างขวาง control สั่งการด้วยน้ำมันทั้งซ้ายและขวามือ ขับง่ายนะครับผมได้ลองขับดูแล้วสามารถ หัดขับได้โดยง่ายท่านใดที่เป็นมือใหม่ก็สามารถขับได้โดยง่ายฝึกในที่โล่งๆสักพักหนึ่งก็ คล่องตัว ตัวเดินจะอยู่ทางด้านหน้านะครับเบาะก็สภาพเดิมกำลังการกดตัวแรงดีเยี่ยมก็กดให้ลูกค้าได้รับชม ใบดันมีมาพร้อมสามารถดันดินปรับพื้นที่ต่างๆนะครับดันขึ้นดันลงนะครับปรับระดับได้ตามที่ลูกค้าต้องการช่วงล่างเฟรมสภาพสวยเดิมๆแท็กเหล็กยังตึงอยู่เลยนะครับสามารถใช้งานลุยได้ทุกสถานการณ์ลุยน้ำลุยดินลุยเลนกำลังการกดตัวผ่านดันแรงดีเยี่ยมเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่หัวฉีดระบบไดเรกเครื่องขนาด4สูบปั๊มไฮดรอลิกเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วก็อะไรไม่ต้องกังวลนะครับมีตามท้องตลาดทั่วไปสามารถสั่งศูนย์ XCMG Thailand ได้เลย มีศูนย์จำหน่ายให้ลูกค้า ทั่วประเทศไทย สำหรับแบตเตอรี่จะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับถังน้ำมันไฮดรอลิกถังน้ำมันดีเซลก็อยู่ทางด้านขวามือของคนขับการดูแลไม่ยุ่งยากนะครับแท็กความกว้างของเขาอยู่ที่1.95 เมตรเดินหน้าถอยหลังนะครับคล่องแคล่วคล่องตัวในการใช้งาน สินค้ารายการนี้นะครับ 300,000 กว่าบาทวันนี้เราไม่ขายนะครับ วันนี้เราขายเพียง 299,000 บาท 299,000 บาทราคานี้ลูกค้าได้รถไซส์ขนาด 60 บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆใช้งานดีเยี่ยมนะครับผมและที่สำคัญตอนนี้แถมจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทย ซื้อได้เลยครับลูกค้าราคานี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยฝ่ายขายจับจองได้เลย 061-696-0160 นะครับดูรถได้ที่2รถสวยอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ